ดีครับมาพบกับผมในรายการ SALOMOMAS อีกแล้ว SALOMOMAS ครับ วันนี้เรามาเล่นเกมมวยปล้ำนะครับ อืม เดี๋ยวต้องรอนะครับต้องรอ โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับ เออไม่ อืม โตดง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  อันแรกเป็น training ก็สูงนะ เราจะเล่นคลิปละหนึ่งแมตช์นะ สิบคนยังไม่เล่นนะครับ ไปกมาดมาเจ จบ ไปกมาดมาเจ โอ้ ไม่ตอบสนองอะไร นะครับมาผมเลย เอาแบบ โอ้ผมไม่ได้เลย เสื่อมเลยนะ โอ้ย โชว์ตัว จำไว้นะน้อง อืมไม่ใช่น้อง อืม รู้แล้ว เล่นใหม่ๆก็อย่างนี้ ขึ้นไป โดดขึ้นมาบอมลงบอมลงอ้าวไม่โดน จะไปไหน จับขามา เออ โดนหักแล้ว โอ้แบบ อะไรแก เข้ามานี่เข้ามา เข้า มา จับหัวได้ นี่ จับหัว ไป ก็ อีอะไรเนี่ย เสียงดังเกินไหมเนี่ย อะไร วิ่งมา แต่กลับไม่ได้ จะไปไหน ใจขึ้น โดดไป เออ นี่แค่แค่แค่เออเออ นี่อ่ะ อืม แป๊บหนึ่งนะครับท่าน กลับมาอีกแล้วนะครับ อ่า กลับมา เข้าหัว ทำท่า พังคอหักตายแล้วไม่น้อง วิ่ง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  นี่ ไต่ขึ้นไต่ ไต่อะไรนะครับ อ๋อเขย่าเชือก วิ่งมา เข้ามา เข้ามา นี่ จำไว้นะน้อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ เฮ้ย อัดเข้า turnbuckle จะปีน อืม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  จ้าข้ารักแก่แต่ว่าอยู่ในโหมดที่เขาเกลียดปัง ปัง ปัง ปังปังปัง หน้ามิตรเลือด เฮ้ยเออ จุก จะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยอย่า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 เออ
เอาไก่ก่อนจะกันกันอยู่ต้มข้าวขาบ่แม่จะติ๊บข้าวเหนียวไปนั่งอยู่ติ๊บใหญ่นึงอยู่
อืม นี่ไง
เดี๋ยวแม่จะให้อาลาเฮ็ดให้ดอกแต่มันว่าให้เติมเงินแม่ก็จะไปเติมเงิน
เออกำลังจะปีนได้ เอ้ย เออ
เดี๋ยวเอาบักเขือเทศก่อน
เรายังลง คลิปไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ มันเป็น กอ วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย
บอกพ่อเขาไป
นี่เราตีปั๊บเองนะครับท่านผู้ชม ใครจะไปโหลดลองเล่นก็ได้นะครับ ปีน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  ปีนไม่ได้ ทำไมปีนไม่ได้ครับท่าน เอาพ่อบอกเป็นลามกล้วย มา ช็อตเด็ดโดดพิฆาตโอ้ยเสีย
มาทำกุญแจที่อยู่เขา
เจ็บ หนัก
แม่ก็มีก็ได้ลูกก็มีเอาไปกินให้ โอ้ยเออก็มีคือคือคือเอากลับมาเบิดอยู่นี่ข้าง
เราจะได้เล่นอีกแค่
ไปเฮ็ดโลดแล้วไปเอามาเพราะว่าเพื่อนแม่เฮากินน้ำมันขวดใหญ่
สี่นาที
แม่มองก็ได้ทิพเขาบ่ ไม่รู้
อืม
ว่าแม่นข่อยยกเอาที่เขาบ่แม่นบ่แม่นบ่ล่ะ เห็นอยู่บ่
ขอบคุณ
มา
เฮ้ยตุ้ม
อ่าเข้าให้โทษเรื่องไม่ใช่ บ่แม่นบ่ โอ้ย เดี๋ยวจะพาหนู
อืม
ไปล่ะ เออเพิ่นโทรหา
นี่ นี่
ไอ้ที่เขาหาไปนั่งฟัง
สำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไปก่อนนะครับ ไปดูใน อี พี สองนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ